สงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ แปด แล้วนะคะท่ามกลางกระแสกังวลถึงเรื่องการใช้อาวุธนิวเคลียร์ อีกด้านหนึ่งคำสั่งที่ออกมาจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินให้ระดมกำลังพลสำรองถึง สามแสน นายกำลังสร้างความกังวลไปทั่วประเทศค่ะขณะนี้สายตาก็จับจ้องไปที่สถานการณ์ภายในประเทศรัสเซียด้วยนะคะช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะคำสั่งที่ออกมาแบบนี้กำลังสร้างแรงกระเพื่อมอย่างไรในรัสเซียคะ
ถือว่าเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากนะครับคุณณัฐาถ้าเราดูตลอดเจ็ดเดือนของการทำสงครามในช่วงแรกๆคนรัสเซียก็ไม่ได้จะออกมาประท้วงหรือว่าแสดงท่าทีต่อต้านในลักษณะนี้แต่ว่าพอมีคำสั่งระดมกำลังพลสำรองซึ่งมันเหมือนเป็นการไปเคาะประตูตามบ้านของชาวรัสเซียนั่นหมายความว่าชีวิตของชาวรัสเซียก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงครามในครั้งนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับและความชุลมุนก็เกิดขึ้นที่สาธารณรัฐดาเกสถานทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียนะครับหลังจากประชาชนจำนวนมากรวมตัวประท้วงคำสั่งดังกล่าวครับ ตำรวจท้องถิ่นหลายนายพยายามใช้รถตำรวจเข้ากีดขวางผู้ชุมนุมและยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อควบคุมสถานการณ์การประท้วงนะครับ โดย โอ วี ดี Info กลุ่มสังเกตการด้านสิทธิมนุษยชนได้รับรายงานเกี่ยวกับการจับกุมผู้ประท้วงการใช้ปืนช็อตไฟฟ้าและใช้กระบองตีผู้ประท้วงด้วย โดยการประท้วงโดยไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่อาจจะอาจจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในรัสเซียเนื่องจากมีมาตรการควบคุมการชุมนุมอย่างเข้มงวด สำหรับดาเกสถานเป็นจุดที่ประชาชนถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามยูเครนหลายร้อยถึงหลายพันคนและประเมินว่าน่าจะมีทหารจากพื้นที่นี้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ มีข้อมูลจาก บี บี ซี ภาคภาษารัสเซียระบุว่าทหารจากพื้นที่นี้เสียชีวิตอย่างน้อย สามร้อยเอ็ด นาย คิดเป็นอัตราส่วนมากกว่าทหารจากมอสโกถึง สิบ เท่า และตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมาของสงครามกลุ่มชาติพันธุ์ในรัสเซียก็มักจะถูกระดมพลไปรบในสัดส่วนที่ไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกไกลด้วยครับ การประท้วงต่อต้านสงครามและการเรียกร้องสันติภาพยังเกิดขึ้นในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศแล้วก็มักจะจบลงด้วยการควบคุมตัวผู้ประท้วงเป็นจำนวนมากครับ ภาพนี้เกิดขึ้นที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ช่วยกันจับกุมผู้ประท้วงและนำตัวขึ้นรถตำรวจหลังจากประชาชนออกมารวมตัวประท้วงต่อต้านคำสั่งของประธานาธิบดีปูติน ตั้งแต่ผู้นำรัสเซียได้ประกาศเรียกระดมกำลังพลสำรองเมื่อวันพุธที่ผ่านมามีผู้ประท้วงที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านถูกจับกุมตัวมากกว่า สองพัน คนทั่วประเทศครับ โดยกระบวนการออกหมายเรียกก็ยิ่งสร้างความสับสนให้คนในสังคมเป็นอย่างมาก เพราะว่าประชาชนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในกองทัพกลับได้รับหมายเรียกไปด้วย ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าผู้ได้รับหมายเรียกจะต้องมีประสบการณ์หรือทักษะพิเศษในด้านการทหารมาแล้วเท่านั้น เรื่องนี้สร้างความกังวลถึงวาเลนตินา มัตเวียนโกประธานวุฒิสภาของรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูติน ถึงขั้นที่ออกมาเรียกร้องให้ทางการดำเนินการคัดเลือกกำลังพลให้สอดคล้องกับเกณฑ์ที่กำหนด ไม่เช่นนั้นก็อาจจะทำให้เป็นชนวนเหตุของการประท้วงทั่วประเทศได้ครับ การประท้วงต่อต้านคำสั่งระดมกำลังพลสำรอง สามแสน นายเกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลรัสเซียก็ยกระดับการต่อสู้หลังจากสงครามรัสเซียยูเครนเข้าสู่เดือนที่ แปด นะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้นำรัสเซียได้ลงนามในกฤษฎีกาเพิ่มบทลงโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปีสำหรับทหารที่ยอมจำนนต่อฝ่ายศัตรูนั่นก็หมายถึงยูเครนพยายามหลบหนีหรือไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา นอกจากนี้ยังลงนามในกฤษฎีกาให้สิทธิความเป็นพลเมืองรัสเซียแก่ชาวต่างชาติคนใดก็ตามที่ลงชื่อเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพรัสเซียเป็นเวลาหนึ่งปีอีกด้วยครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการระดมกำลังพลสำรองและการออกกฤษฎีกาหลายฉบับของปูตินก็ตอกย้ำให้เห็นความมุ่งมั่นในการทุ่มสรรพกำลังพยายามปิดเกมสงครามยูเครนให้ได้ด้วยนะครับ
และโอกาสในการใช้อาวุธนิวเคลียร์มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าสหรัฐเองก็ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าอาจจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ถ้ามีการใช้อาวุธนิวเคลียร์จริงๆนะคะ
ชาติตะวันตกก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะว่าสหรัฐเองก็มองว่าการโบกไพ่อาวุธนิวเคลียร์หลายครั้งของปูตินทำให้ฝ่ายบริหารของชาติตะวันตกต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากขึ้นโดยสหรัฐก็สื่อสารทั้งทางตรงทางอ้อมไปที่รัสเซียบอกว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์ใดๆก็ตามจะนำผลร้ายมาสู่รัสเซียในท้ายที่สุดด้วยครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์เก้าชาติพยายามแข่งขันสร้างเขี้ยวเล็บด้านนิวเคลียร์กันอย่างขับเคี่ยวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่เคยมีประเทศไหนที่นำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ในการเผชิญหน้าทางการทหารนับตั้งแต่การใช้ระเบิดปรมาณูโจมตีญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมานะครับทีนี้ความกังวลต่อการใช้อาวุธนิวเคลียร์เผด็จศึกยูเครนมันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
В ход пошел и ядерный шантаж. Речь идет не только о поощряемых Западом обстрелах Запорожской атомной электростанции, что грозит атомной катастрофой, но и о высказываниях некоторых высокопоставленных представителей ведущих государств НАТО о возможности и допустимости применения против России оружия массового поражения, ядерного оружия.
บอกชัดว่าไม่ใช่การขู่ให้กลัวนะครับ ถ้าเราไปดูคลังอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียก็จะพบว่ารัสเซียครอบครองหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวรบ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือหัวรบประจำการ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด หัวรบ หัวรบสำรอง สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หัวรบ และหัวรบที่ปลดประจำการไปแล้วอีก หนึ่งพันห้าร้อย หัวรบครับ โดยอาวุธนิวเคลียร์ที่ปูตินอาจจะใช้ก็คืออาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการโจมตีระยะใกล้ พุ่งเป้าเฉพาะกองกำลังของศัตรูในสนามรบเท่านั้นนะครับ และแม้ว่าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีจะมีขนาดเล็กกว่าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็อาจจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ ถ้าลองเปรียบเทียบกับระเบิดปรมาณูที่สหรัฐใช้โจมตีเมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระเบิดปรมาณู Little Boy ก็มีขนาดเพียง สิบห้า กิโลตันเท่านั้นเอง อานุภาพของอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับขนาดของหัวรบ ระยะระเบิดเหนือพื้นดินและสภาพแวดล้อมในพื้นที่เป้าหมายนะครับ โดยหน่วยข่าวกรองสหรัฐก็ประเมินว่ารัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีอยู่ประมาณ สองพัน ลูกสำหรับใช้กับระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ การจะใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่นั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับผลการลงประชามติในสี่แคว้นคือโดเนส ลูฮันส์ เคอร์ซอน และซาปอริเซีย หากยูเครนยังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีโต้กลับทั้งสี่แคว้นเพื่อทวงคืนดินแดน หลังจากทั้งสี่แคว้นถูกประกาศให้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไปแล้วครับ ปูตินก็อาจจะนำเรื่องนี้มาใช้เป็นข้ออ้างในการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีโจมตียูเครนในอนาคตก็เป็นไปได้ มาดูทางฝั่งของผู้นำสหรัฐกันบ้างนะครับ เคยเตือนให้รัสเซียระมัดระวังการใช้อาวุธนิวเคลียร์ผ่านการให้สัมภาษณ์รายการ sixty Minutes ของสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส ครับ
As Ukraine succeeds on the battlefield, Vladimir Putin is becoming embarrassed and pushed into a corner. And I wonder, Mister President, what you would say to him if he is considering using chemical or tactical nuclear weapons.
Don't. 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 It will change the face of war unlike anything since World War Two.
And the consequences of that would be what? What would the U S response be?
I'm not gonna speculate that.
แม้ว่าการขู่ในการใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตียูเครนจะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าความตึงเครียดของสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ก็ทำให้เริ่มมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับคุณณัฐาต้องรอดูกันนะครับวันพรุ่งนี้การลงประชามติวันสุดท้ายเชื่อว่ารัสเซียเองก็พยายามจะปิดเกมการลงประชามติให้ได้โดยเร็วที่สุดต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้จะมีการโจมตีพื้นที่สี่แคว้นหรือเปล่า แล้วรัสเซียจะตอบโต้ยูเครนอย่างไรนะครับ
ค่ะแต่สถานการณ์ภายในรัสเซียเองก็คงจะประมาทไม่ได้นะคะการระดมกำลังพลสำรองก็แสดงให้เห็นถึงการเร่งเครื่องในการทำสงครามในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในขณะเดียวกันบรรดาพันธมิตรปูตินนอกเหนือจากบรรดาคนในรัฐสภาเองคนใกล้ชิดในแวดวงอื่นๆก็ออกมาเตือนถึงการระดมกำลังพลสำรองในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ